โอ้ยน่าจะวันนี้
อะไรหรอ
งู
อ๋อ
เอากลับบ้านมาเหรอจับให้สักตัว
มันผิดกฎหมาย
เอาไปทำกระเป๋าเอามา
ผิดกฎหมายอะสิ
เอาไปเลี้ยงได้เธอ
เฮ้ยเธอรู้ไหมว่ามูลค่ามันสูงมากเลยนะเธอรู้ไหม
เดี๋ยวหาแบบไอ้ที่ไม่ผิดกฎหมายไปให้ไง ที่นู่นเหรอ
ใช่ ยิ่งงูมีพิษนี่แบบ แต่สายตาฉันไม่ดีอยู่แล้วไงก็เลยมองไม่ค่อยเห็นว่าอันไหนงูอันไหนใบไม้
เดี๋ยวชี้ให้ดู
<laughs> โอเคมันจะได้มองเห็น
ให้เจอก่อนฉันยอมใส่แว่นนู้น
<laughs> พอดีว่าฉันไม่ได้ใส่แว่นมาก็เลยดู
ตอนแรกจะใส่คอนแทคก็แบบ
แล้วมันมีจระเข้ไหมอะมันไม่มีจระเข้เนาะโอเค
เดี๋ยวมันไม่ชัด ไม่มี เออ
แต่ก็คงจะมีปลิงมีอะไรอย่างเงี้ยเราไปพวก
เอาลงไหมครับ
อะไรนะคะ
ก็ไม่ได้อัน
ไม่ได้
โอ
ขอ้บคุณครับ
ฉันโอเคนี่ไง นะหุ้ย
ตามปะ
นี่ไงเดี๋ยวนั่งขัดสมาธิก่อน
ฉันขี้เกียจใส่เสื้อกันฝนมันร้อน
จะดู อืมใช่ใช่เครื่องกันฝนมันกันลมกันแดดกันลม กันฝน
วันก่อนฉันหลอกน้องมานั่งครั้งหนึ่ง
แล้ว
น้องที่รู้จักกันอะเป็นผู้พิการ
แล้ว
ดีใจชอบ
ทำไมอะทำไมต้องคำว่าหลอกด้วยอะ
<laughs> นางกลัวงู
อ๋
ฉันบอกอ๋อไม่มีหรอก
อ เธอนี่มันป่าดงดิบมันไม่ใช่แบบสวนสัตว์ <laughs> ที่แบบว่า
ฉันบอกอ๋อไม่มีหรอก
เออ
เหรอเออไปเถอะแล้วนางเจอกรีดลั่นเลย
นางเห็นใช่ไหม
<laughs> เออลุงแกบอก
อันนี้บ้านอันนี้ก็คนบ้านคนทั่วไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้ลงมา ใช่เป็นขนำขนำเขาไว้ตกปลา
ขนำขนำ
อืมจุดพักผ่อนเล่น
อืมอันนี้เสียวแล้วเนี่ย
ๆมา
<laughs> ก็มันเหมือนแบบมันต่ำไงไอ้ต้นไม้มันต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก มานี่ผมเจอแล้วตัวหนึ่ง
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวงูบ้านผมน่ารักงูบ้านผมเรียบร้อย
หนูกลัว
มันไม่ลงมาหรอก
นี่อยู่วันนี้อยู่วันนี้
หนูกลัว
นี่อยู่สูงอยู่สูงอยู่บนต้นไม้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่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 อยู่สูง นิ่ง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 
เชื่อผมดิไม่เป็นไรครับผมนี่เห็นไหมนี่เห็น
ฉันกลัว
ขึ้นเลยเลย
ไหมเห็นไหม อยู่บนต้นไม้เขาอยู่สูงน้องก็อยู่สูงไม่ต้องกลัวครับงูบ้านผมน่ารักเชื่อสิว่าน่ารัก เห็นไหมเห็นไหม
อ่า
หนูไม่เห็นหน้าหนูตาหนูมันสายตาหนูมันสั้นแต่ไม่เป็นไรหรอก
นั่นน่ะตัว งูปล้องทอง
นึกว่าปองทองอยู่ข้างบนนู่น
อยู่สูงอยู่สูงครับไม่ได้
บนไหนอ่ะ
นี่นี่ดูตามนิ้วฉันนะ
อยู่ใกล้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เห็นปะ
เชื่อไหมว่าน้องเขาน่ารัก
จะเป็นหัวอยู่นั่นนะเห็นไหม
ฉันไม่เห็นอ่ะ
อยู่นิ่ง มันค่อนข้างจะมืดหน่อย
ตาฉันไม่ดีอ่ะ
ต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูปเลย
นู่นนู่นนู่นต้องถ่ายรูป
อุ้ยฉันไม่เห็นเหรอฉันไม่
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยวนมาถ่ายก็ได้ปะ
เออไม่เป็นไรค่ะไปเลยค่ะ
<laughs> ไม่น่ากลัวหรอกงูบ้านผมน่ารักเชื่อผมสิ
ไวไว
หนูก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นหรอกแต่หนูกลัว
แหมไม่กลัวดุ้งสะดุ้งลิงกิ้งมาเลยนะ
หนูมันกลัวมันมีพิษไง
ไม่ครับงูตัวพวกนี้พิษเขาน้อยนะเป็นงูเขี้ยวใน
มันไม่มีพิษ
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าว่ามันฉกครับคือเราไม่ถึงกับชีวิตหรอกั
ม นพิษอ่อน
พิษอ่อน เชื่อผมดีเพราะผมเห็นเวลาเขาจับกัดเลือดจะเอหมดไม่เห็นเป็นไร
ไม่เห็นเป็นไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ พวกฉันจับเล่นกันบ่อยโดนกัดมันก่อนโดนหามไปโรงพยาบาลนะ
เขามาทำคอนเทนต์อ่ะของพี่โจแถวนั่นนะครับบางทีเขาจัดชุดมาแถวเขาหลัก
เออ
จะจัดชุดพลังมาทีนึงเลยมา นานๆครั้งนะ มาจับงูโดยเฉพาะ
ค่ะ
ก็พี่โจ้ใช่ไหม
อ๋อ
ครับมาจับงูทำคอนเทนต์
เออแกก็ทำอยู่ประจำอยู่ด้วยกันนี่แหละกับผมเรียนปลากันประจำครับ
นั่นนะครับ อ๋อที่เหรอครับนั่นนะครับจุดเด่นป้า นี่อันนี้คือพวกไทรโบราณนี่ครับอันนี้อายุเป็น100 ปีไทรพวกนี้
อันนี้เหรอคะ
ครับอันนี้คือไทร
ใช่
อืม
โบราณ
ไทยโบราณ ก็คือมันจะเป็นแหล่ง
ไทรบอกกับไทรน้ำคนละพันธุ์กันนะไม่เหมือนกันนะครับ
สำหรับ ค่ะ
ไทรน้ำนี่เขาจะขยายพันธุ์ส่วนมากนะด้วยรากพวกนี้อันนี้คือส่วนรากเขาเนี่ยที่ลงพื้นแล้วก็ขยายเป็นลำต้นใหม่ขึ้นมาต้นหนึ่งเพื่อว่าการยันลำต้นเดิม
อื ม ค่ะ
ลมบอกว่าไหนไม่ลำบาก
ได้ครับผมเหมือนตั้งนี้ก็ได้กู
ไม่ผือเดี๋ยวตั้งนี้ก่อนเพื่อตกนักเดี๋ยว
ตั้งกันนั่งเลยครับ
เมื่อกี้มันเปียกเกียวๆใช่ไหมตัวมันขดๆใช่ปะ
พ่อนะ มันนอนอยู่มันนอนอยู่
อะไรนะ
ใช่ไหมขดๆใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวชี้ให้ดูใหม่
งั้นฉันก็เห็นแล้วล่ะว่า
มันเห็นแต่หัว
อ๋อเราเห็นตัวมันเราเห็นตัวมันขดๆแต่มันเหมือนคล้ายๆแบบคล้ายๆใบไม้เถาวัลย์อะไร
เมื่อกี้มันโผล่แต่หัวมา
ข้างหน้ามีนกกระยางตัวเห็นไหมไกลๆเลยดูยาวๆไป
สักอย่างน่ะ ไกลไกลอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นกระยางขาวๆนู่น
คือตรงนี้มันคืออนุรักษ์สัตว์ป่าใช่ไหมคะแล้วก็คือแบบ
ใช่ตอนนี้มีนกเงือกด้วยนะจริงๆ
เขาก็จะมาอยู่
แต่วันนี้ฝนตกไม่ออก
อืมเขาก็จะมาอยู่แบบเนี้ยเนาะตามแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันเคยฝันแบบเนี้ยแล้วก็จะมีงู เลื้อยไปมา
งูเลื้อยไปมาดีงูไม่รัดจะได้คู่นะ
ฉันความฝันฉันเป็นจริงแล้วอะเธอ
เป็นจริงคือ
ฉันนี่ไงฉันไม่เห็นแล้วนี่ไงจริงๆ <laughs> ฉันเคยแต่ฝันไง ฝันว่าฉันเห็นแบบเนี้ยแล้วก็มีงู แบบมันเลื้อยตามต้นไม้อะแล้วตัวใหญ่
อ๋อแต่แกก็จับมันถลกหนังผัดเผ็ดอ๋อไม่ใช่เหรอ
ๆไม่ฉันก็นั่งดูมันเฉยๆเขาก็ไม่ทำอะไรฉันนะเขาก็ให้เขาก็เลื้อยไปเลื้อยมาแต่เขาไม่ทำ
อ๋อ นี่พวกพี่โจจับบ่อยก็พวกฉันก็ไปแซวอยู่ทุกวันกับแก้มเขากับแก้ม
ไม่จับจริงๆจับบ่อยๆทูเหลือมมีหูปล่องท้องวันนี้เขาจับฝรั่งเขาจับเล่น
วันหนูก็กับแก้มอยู่
อืม
นางก็จะด่าฉัน ผิดพรบ
ต้องกันนี่ กันฝนมันกันฝนอยู่เนาะเครื่องเนี้ยเนาะ ใช่ปะ
กันอยู่แหละ
กันอยู่กันอยู่เนาะจะได้ไม่ต้อง
นั่นนกกระยาง บินทอดไหม
อืมสวัสดีค่ะ
ทอดกระเทียมเธอทอดกระเทียม
เธอดูสิเธอดูความเป็นแบบ natural แบบฝนตกเงี้ยแล้วเรามาดูแบบช่วงเวลาที่เขากำลังมาอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วยืนหนาวอยู่น่ะ หนาวไหมลูกเอ้ยไม่หนาวไม่หนาวโอ้ยเบรกเบรกเบรกลื่นลื่น
เฮ้ยบินไปแล้ว อืม
สวัสดีปีเตอร์
ปีเตอร์คือใครอะ
ฮะ
ปีเตอร์คือใคร
ปีเตอร์วิทไงโค้ชนักบอลไทยเมื่อก่อน
อ๋อ
ออกก็ได้นะ
หึ
เนี่ย
ทำไมเอาออกอะ
บอกล่มแล้วมีล่มบังอยู่
อ๋อ
เออเกะกะเธอ
ไม่กล้องฉันไง
กองไม่พังหรอกไอเนี้ยมันกันน้ำอยู่10 เมตร
อ๋อ เขาบอกว่าห้ามโดนอะไรนะไอ้พวก
ฉันเอาไปดำน้ำเค็มเล่นเนี่ย10 เมตร กันได้ประมาณ10
อืม
เมตรกล้องตัวกล้องเปล่านะ
อืม
แต่พวกฉันก็หลังๆไม่เอาไม่เสี่ยง
อืม
เราก็ใส่ housing เอาแต่โดนฝนแบบเนี้ยฉันโดนบ่อย
อืม
เพราะฉันเอาไปถ่ายในป่าบ่อย
วันนี้ฉันทั้งว่ายน้ำฉันทั้งอาบน้ำและฉันก็มาตากฝนด้วยโดนน้ำทั้งวันเลย
ช่วงนี้เล่น surf ไหมอ่ะ surf เล่นได้ป่ะ
เล่นได้ครับผมแต่ว่าคืนไม่ช่วยมัน
ครับ อ๋อมันที่คนเลยนะ
เมื่อวานเอาคืนดี ครับ
มันไปนั่นมาเอง
เมื่อวานนะคืนดี
อ๋อเข้าใจแล้ว
ดูในบ้านแค่บ้านเราจ้างหรอนะพายุเข้าไอ้
งูจะออกมาก็ต่อเมื่อ มันแห้ง
พายุเข้าวันนี้
แต่ว่าถ้าฝนตก ก็ไม่มีไง ช่วงนี้มีคนเคยมานั่งเรือแบบฝนตกไหมคะ
มีครับบางทีไฟเนี่ยไฟเรือน้ำเต็มลำเลยยังมีเลยครับ
นี่
น้ำเต็มลัง
ครับผม
เลยเหรอคะ
นี่ลูกมันเห็นไหมนี่
อะไรคือลูกมัน
อาตัวตัวทอง
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
กินไหมกินไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็นค่ะ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดอะไรล่ะ
<laughs> เปียกวะเนี่ย